ยอดวิวทะลุล้านกวาดแชมป์ หากรับเล่นคงดังกว่านี้ เปิดห้าดาราไทยปฏิเสธบทที่โด่งดังมาก พร้อมเหตุผลอ่านแล้วยังเสียดายแทนในละครดังๆของไทยที่ผ่านมาบอกเลยว่านอกจากบทดีตัวนักแสดงนำดึงดูดแล้ว การเข้าถึงบทบาทหรือการถ่ายทอดเรื่องราวแต่ละเรื่องถึงใจถึงอารมณ์ของนักแสดงก็ส่งผลให้ละครเรื่องนั้นๆดังพลุแตกได้ เรียกว่าพระเอกนางเอกสำคัญมากจริงๆ แต่รู้หรือไม่ว่าละครเรื่องดังหลายเรื่องกว่าจะได้นักแสดงนำหรือตัวละครในเรื่องนั้นก็เคยอยู่ในมือของนักแสดงคนอื่นที่ไม่ใช่นักแสดงปัจจุบันเหมือนพวกเขาเหล่านั้นได้ปฏิเสธบทจากละครดังไปอย่างน่าเสียดาย เรามาดูกันดีกว่าว่าก่อนจะมาเป็นตัวละครนี้มีนักแสดงคนไหนบ้างที่เคยเกือบได้เล่นบทนี้มาก่อน หนึ่ง ชมพูู่ อารยา ปฏิเสธบทการะเกดจากละครบุพเพสันนิวาสได้เบลล่า ราณีรับบทแทน สาเหตุเพราะละครเรื่องนี้วางตัวสาวชมพู่มานาน รวมทั้งอะไรหลายอย่างเมื่อพร้อมถ่ายก็กลายเป็นบทการะเกดเด็กไปไม่เหมาะกับอายุตัวเอง ทำให้สาวชมพู่อดเสียดายบทนี้ไม่ได้ กระแสความแรงของละครบุพเพสันนิวาสทำเอา fever ไปทั้งบ้านทั้งเมืองขนาดนี้ เชื่อว่าต้องมีแอบเสียดายตามไปด้วย แต่พอได้ดูละครก็นึกหน้าการะเกดคนอื่นไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ยสอง ปูไปรยา ปฏิเสธบท รัตวันจากละครสัมปทานหัวใจ ได้ฐิสา วริฏฐิสารับบทแทน สาเหตุเพราะช่วงวัน fitting ละครสาวปูติดภารกิจด่วนที่อเมริกา จนพระเอกเวียต้อง fitting คนเดียวแบบเหงาๆ ผู้จัดเลยตัดสินใจเรียกนางเอกฐิสาประกบหนุ่มเวียทันทีก็ต้องกลายเป็นสาวฐิสารับบทแทนไป และเมื่อออกอากาศละครสัมปทานหัวใจก็ดังแบบสุดๆ ทำเอาสาวๆอยากเป็นคุณนายของนายหัวกันใหญ่ สาม เพ็ชร ฐกฤต ปฏิเสธบทขุนเรืองจากละครบุพเพสันนิวาสได้ปั้นจั่นปรมะรับบทแทน สาเหตุเพราะแถลงจากอินสตาแกรมของอดีตผจก.พี่อุ๊บว่าเป็นช่วงที่หนุ่มเพชรแตกหักกับผจก.พี่อุ๊บพอดี อย่างที่รู้ๆกันว่าละครดังบุพเพสันนิวาสเป็นละครที่ไม่ได้โด่งดังแค่เฉพาะตัวเนื้อเรื่องหรือแค่พระเอกนางเอกแต่ดังทุกตัวละครจริงๆ และบทบาทคุณเรืองเพื่อนสนิทของคุณพี่หมื่นก็ได้หนุ่มปั้นจั่นปรมะรับหน้าที่แทนทำเอาสาวๆอยากย้อนไปสมัยอโยธยานางคอยท่าให้ขุนเรืองพายเรือผ่านท่าน้ำ สี่ จักรจันทร์อำคำสิริปฏิเสธบทเจ้านางตองนวลจากละครเรื่องเพลิงพระนางได้กระติบชวันกรวัฒนพิสิทธิ์กุลรับบทแทนสาเหตุเพราะคิวละครไม่ลงตัวตอนนั้นสาวจักรจันทร์ต้องถ่ายละครหลายเรื่องทั้งเหยี่ยวรัตติกาลลิขิตริษยาและอีพิงคนเรืองเมืองแถมเรื่องเหล่านี้ยังเป็นตัวเดินเรื่องทั้งนั้นเพราะไม่อยากให้คิวงานมีปัญหาถึงจะอยากเล่นเพลิงพระนางขนาดไหนก็ต้องปฏิเสธบทไปอยู่ดีจ้าไม่อย่างนั้นเราคงจะได้เห็นสาวจักรจันทร์จะไปหอคำทุกตอนแน่นอน ห้า พลอยเชอร์มานปฏิเสธบทลำยองจากละครทองเนื้อเก้าได้นุ่นวรนุชรับบทแทนละครดังในตำนานอย่างทองเนื้อเก้าก่อนที่จะได้มาเป็นนุ่นวรนุชในบทบาทของลำยองถึงจะไม่ได้เห็นสาวพลอยในบทบาทของลำยองแต่ก็ต้องยอมรับว่านางเอกนุ่นวรนุชที่มารับบทบาทนี้เล่นถึงบทบาทแสดงดีด้วย inner จนทำให้เธอกวาดรางวัลในทุกเวทีของปีนั้น